ให้นักเรียนนะครับ ไปจำมาตรา 680 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาแล้วแล้วมาท่องให้อาจารย์ฟังพรุ่งนี้นะครับ ภายในพรุ่งนี้
เฮ้ยมาตรา680อะ
เราไปท่องกันที่ห้องสมุดไหมอะ
ไปไหมไปท่องที่ห้องสมุดไหม
ยังจำไม่ได้เลยอะไปท่องด้วยกันไหม
ฉันว่าพวกมันอ่ะ คงต้องไปอ่านหนังสือกันในห้องสมุดแน่นอนเลย มันต้องได้คะแนนเยอะกว่าฉัน ฉันไม่ยอม ฉันต้องไปขัดขวางมันแล้ว คนโง่ๆอย่างพวกแกอ่ะอ่านหนังสือกันด้วยเหรอ สมองที่เลื่อยอย่างพวกแกอ่ะไม่สมควรจะอ่านหนังสือหรอกมันอ่านว่าอะไรมันอ่านยังไงตัวเนี้ยมันอ่านยังไงพวกแกอ่านไม่ออกเหรอมันอ่านหนังสือกันแบบเนี้ย คนโง่ๆอย่างพวกแกอ่ะไม่สมควรจะอ่านหนังสือในโรงเรียนของฉัน
โก้เธอจะมาว่าพวกเราทำไมเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
ใครเขาอยากเป็นเพื่อนกับแก คนโง่ๆอย่างพวกแกอ่านหนังสือกันออกไหม คนฉลาดกันอย่างฉันอะ IQ 380บวกบวกของฉันอะไม่ว่ามันไม่เหมาะสมที่เป็นเพื่อนของพวกแก พวกแก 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 เก็บหนังสือ แกไม่สมควรเป็นเพื่อนฉัน
ไม่เป็นไรนะฟอร์ดโก้เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละเธออย่าโกรธเขาเลยนะ
อ๋อเราเข้าใจ
เฮ้ยตกใจหมดเลย ไม่เป็นไรนะขอไม่ขอมา
เฮ้ยเธอ นั่นมันคนที่เราเกลียดดิมันชื่อโอ๊คฉันหมั่นไส้มันมากเลยนะตอนเรียนอ่ะ ฉันอยากขับรถชนมันให้มันตายตายไปเลย เราไปชนกันเลยดีกว่าไปกันเลย ขายได้สักที ที่รักไปเลยดีกว่า ไปเลยที่รัก
ผมขอซักถามจำเลยหน่อยนะครับณวันนั้นจำเลยไปกับคนอื่นหรือเปล่าหรือจำเลยไปแค่คนเดียวครับ
ฉันไปคนเดียว
วันนั้นหลังจากที่ได้ชนเขาจำเลยได้ขับรถพุ่งเข้าชนผู้เสียชีวิตหรือ จำเลยขี่รถของจำเลยมาตามปกติแล้วผู้เสียชีวิตพุ่งเข้าหารถของจำเลยเองครับ
เขาวิ่งมาหารถฉัน ฉันแค่ขับปกติเลย แล้วเขาก็ตาย ฉันไม่รู้จะทำยังไง ฉันเลยขับหนีไป
หมดคำถามครับ นี่คือพยานหลักฐานใหม่ครับ
ศาลให้เห็นว่าจำเลยได้มีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ให้จำคุก 20 ปี ไม่รอลง